สวัสดีค่ะ
น่าดิ่งเลย
สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องพังนำโชค family ค่ะ
แซ่บบ่
ก็ได้พานำโชคมาเดินเล่นนะคะ ตามเคยค่ะแม่แม่ค่ะ กิจวัตรประจำวันนะคะ
จะไหน กินเร็ว
เดินเล่นออกกำลังกายค่ะ วันนี้เล่นขี้ดินนะคะ ชุบแป้งทอดเลยนะคะ
ไม่บอกเลย
วันนี้นะพานำโชคมาชุบแป้งนะคะแม่แม่ค่ะ เดินเล่นออกกำลังกาย เล่นขี้ดินนะคะ ฝุ่นเต็มเลยค่ะแม่แม่ค่ะ
อาบน้ำแล้ว
ส่วนมากก็ให้เขาเดินเล่นออกกำลังกายนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรกินนะคะ แต่ว่าให้เขาได้ผ่อนคลายบ้างนะคะ เดินเล่นก็เดินเล่นจริงๆนะคะ <laughs> เดินเดินอย่างเดียวเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกมาบ้างทำให้พื้นหญ้าพื้นท้องนาเขียวชอุ่มนะคะ แม่ควานตัวน้อยก็ถือกระปุกน้ำหิ้วตามพ่อควานนะคะ มาเลี้ยงนำโชคด้วยนะคะวันนี้
อะไร ไปเรื่อยๆอย่างไปเลย
จะไปไหนเนาะวันนี้เนื้อตัวของนางมีแต่ขี้ดินนะคะ ชุบแป้งทอดได้นะคะแม่แม่ค่ะ
ยกมาบนมา รำตลาดเลยนะ บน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 จับ ละไม่ใจให้ชอบนะ ให้ชอบ
ไม่กินนะคะแม่แม่ค่ะเดินเรื่อยๆเดินไปดูสิคะว่าจะชอบตรงไหน กินหญ้านะคะ
ไปไหนมานี่มานี่ เออ
วันนี้ไม่ได้ไปอาบน้ำชีนะคะ เดินเล่นออกกำลังกายไปเรื่อยๆค่ะ กินต้นข่อยนะคะ ต้นข่อยโดนน้ำฝนก็ เขียวมากเลยนะคะใบเขียว ชอบมากเลยค่ะนำโชค ไปอีกแล้วไปแล้วนะคะ ตามนำโชคไปเลยค่ะ เป็นคลองน้ำนะคะ
ของน้ำมันเล็กจัง
คลองส่งน้ำ เดี๋ยวไปอาบน้ำสระกันค่ะ เล่นน้ำสระนะคะ ร้อนแล้วนำโชคบอกร้อนแล้ว ริ้วเลยนะคะ ไม่ควานเดินไม่ทันแล้ว
ไม่อยู่
<laughs> วิ่งวิ่งค่ะวิ่งวิ่ง ลงไปเล่นน้ำสระนะคะ เขาไม่ให้ลงอาบนะคะแต่ว่า ใช้งวงตักขึ้นมาได้ค่ะ โชคเดินเร็วมากเลย
ชอบเดินเร็วมากมาก
<laughs> มาแล้ว ถึงสระน้ำแล้วนะคะ ไม่ลงบ่พอ นี่นะคะ
ที่เราสนามอ่ะ
ใช่ โชคกำลังหาทางลงนะคะ
ทางลงเลยดูจัง
ทางลงไปกินน้ำ เร็วๆ
เออคนเก่งของพี่
คนเก่งของน้ำ คนเก่งของน้องแพรว
คนเก่งของพี่ตัวแค่หน้าพี่บางมือน้องนะพี่บอกใจหน้าตามันทนไม่เจ็บตอนเด็กยังอ๋อมีเดือน
ไปดูนำโชคกินน้ำกันค่ะ
ทำไมช่วงไม่ อาบน้ำ
อาบไม่ได้ เขาไม่ให้ลงอาบ เขาให้ยืนใช้งวงตักได้ค่ะ
แล้วให้ห่วงตักแล้วก็สาดนะ
ค่ะ น้ำบ่อนี้นะคะสระนี้ เขาไม่ให้ลงอาบนะคะ เพราะว่า เขาสูบไปใช้นะคะ เครื่องสูบอยู่นู่นค่ะ สูบไปใช้ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ไม่ให้ช้างลงไปอาบไปขี้ไปเยี่ยวใส่นะคะ แต่ว่าให้ ตักใช้งวงตักกินได้นะคะ
แต่ใช้ห่วงแล้วก็สาดใส่ตัว
ใช้งวงสาดใส่ตัวได้ แต่ว่าห้ามลงอาบลงแช่
แล้วก็ชีลงอาบได้
น้ำชีลงอาบได้ค่ะ
ชี
ป้าขึ้นไปได้แล้ว
ที่ไปเลยจัง
ตอนนี้ก็กลับที่พักกันนะคะ
หาที่พักทำไม
เดินมาถึงจุดนี้ก็กลับที่พักกันได้ค่ะ เอาเอาเอา ขึ้นไปแล้ว
ไปแล้วชอบเป็นรี อุ้ยปืน ยากมาก
เอาขึ้นดีๆค่ะ ขึ้นดีๆ
ทีเดียว
ไปทางนู้นแล้ว
ตุ้มที่เรา
เลี้ยวกลับได้แล้วค่ะ
ตัว ตัวนาพี่มองว่าน้องนะพี่มีลุงด้วย พี่มองว่าน้องนะพี่มองชายรักตามัน
เลี้ยวกลับได้แล้วนะคะ กลับที่พัก
ตาไม่ไง
ไม่อยากกลับค่ะแม่แม่ค่ะ
แม่แม่ว่าอะไรไม่ไปอ่ะ
ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพังนำโชค family ด้วยนะคะ
นี่นะ คะ
เป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆด้วยค่ะ ตอนนี้นำโชคก็กำลังเดินทางกลับที่พักนะคะ แวะไปเรื่อยๆค่ะ
เด็กไกล เมื่อไหร่จะเห็นเรื่องรถไฟพวกเราอะ ฮะแม่
แวะทานยอดไผ่ก่อนนะคะ
กินรถไถก่อน แล้วก็กลับบ้าน
ยอดไผ่ก็โดนน้ำฝนก็เขียวชอุ่มเลย
เขียวเข้มเขียวอ่อน
อร่อยไหมคะ ดูท้องนางสิคะ
แม่เขียวเข้มเขียวอ่อน
ฝุ่นเต็มตัวเลย วันนี้ไม่ได้ไม่ได้อาบน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ไปน้ำชีเลยวันนี้
มันใกล้จะค่ำแล้ว
เพราะว่าใกล้จะค่ำแล้วน้องแพรวบอก ต้องกลับที่พัก
ก็ไปนอน
<laughs> ค่ะ
พอพอดีดีเด็ก
ดูท้องนางสิคะ
ใครซื้อให้ ซื้อให้ทำไม
คนมือ
ซื้อให้ทำไมที่ดาว
ทำไรไปไหม
ใส่ยังไง
ใครได้ พ่อสีไหนขึ้นพ่อสีไหนเนี่ย
อร่อยไหมคะโชค
ไม่เอาดู เอาเลยเลย
ไม่ตกเนาะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่จูไม่ตกไม่อาพี่เขียวตกกอคนนั้นอาพี่เขียวตกกอคนนั้นนะ อ่ะ พ่อพ่อกินแล้วพ่อคิดว่าสีไหนตก
หน่อไม้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ
ต้นพู
หน่อไม้อ่อนๆจากธรรมชาติก็ขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตก มาก็หลายรอบแล้วนะคะ ทำให้พื้นป่าก็เขียวชอุ่มไปด้วยนะคะ
สีเขียวลนก่อนสีเขียวลนท้ายไปถูกท้ายไปถูก
นำโชคก็กิน
อ้าวสีชมพูยังไม่โดน
ยอดไผ่เขียวๆ
เดินเลย
ตามธรรมชาตินะคะ
อ่ะขยับอีก ขยับอ่ะ สี สีน้ำมือยังไม่ร้อน
น้องแพรวกับพ่อควานก็เล่นอยู่ทางนี้ นำโชคก็ยืนกินไม่ขยับไปไหนเลย
สีน้ำมือยังไม่ร้อน
บอกว่าถ้ากลับที่พักนี้
สียังไม่ร้อน
ไม่อยากกลับเลยค่ะแม่แม่ค่ะ
สียังไม่ร้อน
ถ้า ถ้าย้อนหันหน้ากลับที่พักนี้จะยืนกินไม่ยอมกลับเลยนะคะ
ยังไม่ร้อน อ๋อสีน้ำมือยังไม่ร้อน
เพราะว่ายิ่งเย็นยิ่งอร่อยเลยนะคะ
สีน้ำมือยังไม่ร้อน โอ้หล่นแล้ว สีน้ำสีน้ำมือก็พูดน้ำหล่น
อร่อยไหมเนาะยืนนิ่งกินไม่ขยับเลย
เอา เอาพ่อสีไหนตก คิดว่าคิดว่าสี สีเขียวกับสีชมพูสีม่วงเอามา
นายสีม่วงนายสีม่วง
วันนี้แม่ควานก็ได้พาแม่แม่มาเดินเล่นกับนำโชคนะคะ
สีม่วง สีชมพู
สีม่วง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
เอาเอา
ดูความน่ารักของ น้องนำโชคได้ค่ะ
เออสีเขียว อ้อ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ได้มา
สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็
โอ้ตกลงเลย
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะแม่แม่ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ทำให้มันล่น
สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ